สวัสดีจ้าพี่น้องมากินต้มเส้นอุดรปรุงเรียบร้อยจ้าความนัวได้แล้วมาเด้อจังมาเสียเวลาปื้อเสียงมาเสียงวันคุณลุงบ่ได้กินฮอร์โมนโดนแล้วพี่น้องเสียงแตกนุ่มจ้าทีมก่อนเด้ออืมอ๋อพอดีแซ่บเป๊ะไม่ได้เวอร์กะปิคอยเมิดแม่แค่นี้ลุยยังหอนๆอยู่ดอกว่าหลังสงกรานต์นี่ล่ะเมาค้างพากันขายดีเป็นเป็นตะหน่ายแกงเส้นก๋วยเตี๋ยว <laughs> เมาค้างเราอยากสดนอนๆอืมอืมเป็นเมนูแก้แห้งได้ดีเลยล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้าก็เป็นเมนูอาหารเช้าก็เลิศแกงเส้นนี่ล่ะ แกงเส้นอุดรหนองคาย บางบ้านมันก็เอิ้นต้มเส้นบางบ้านเอิ้นแกงเส้นก็อันเดียวกันละจ้ะ ดูดเส้นน้ำเพิ่นว่าเป็นพี่น้องสาวเส้นน้ำเพิ่นว่าเป็นย่านมันสำลัก ดูดเป็นแต่ ไข่หลำ ว่าเราก็สวบ เก่งหลายอันนั้น ดูดดูดอันนั้นเก่งหลาย สั่นดอกว่า มื้อนี้ข้อยปรุงรสแบบ นัวๆเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆออกเปรี้ยวอยู่นั่นล่ะ แล้วก็หวานๆจังหน่อย มีห้องถามหลายคนทำไมเวลากินเตี๋ยวกินอันนี้ทำไมต้องกินกับพริก บ่กินก็ได้ครับบ่มีผู้ใดว่า พริกกับผักมันเป็นของผักข้างเคียงเฉยๆของเครื่องเคียงเฉยๆ ผู้ใด มักก็กินผู้ใดบ่มักเพิ่นเอามาวางไว้ก็บ่ต้องกินก็แค่นั้นล่ะ มันเป็นตามจังหวัดไผจังหวัดมัน จังหวัดบ้านข่อยมันต้องมีผักกับจากก๋วยเตี๋ยวกับบักพริก กะปิ แล้วก็มีซอส พริก ขาดไม่ได้เลยนะซอสพริกอ่ะ อืม หาซื้อซอสพริกไทยบ่ได้ พริกศรีราชานะ คันมีข่อยก็ใส่อยู่ มันมีแต่ศรีราชาของคนจีนผลิตอัน ผลิตอยู่อเมริกาเจ้าของเขา อันนั้นบ่แซ่บ เผ็ดเผ็ดปลาแหลมจังได๋บุแบบ บ่มีความละมุนบ่มีความ หวานของหก อือ มันบ่แม่นของคนไทยแท้ เป็นรูปตาไก่พร้อมพุ่นเด้ <laughs> เราก็จะมาให้เบิ่ง <laughs> บ่แม่นตาไก่ตัวตา ไทยดราก้อน ตามังกรไทยพุ่นเด้ อันนี้ข่อยเอาไว้แต่เฮ็ดน้ำจิ้มซื่อๆจ้ะมันมันบ่คือจังศรีราชาที่กินกับไข่เจียวบ้านเฮา กะปิหมด ของบ้านเฮาศรีราชาบ้านเฮาเหยาะใส่ไข่เจียวข้าวเหนียวร้อนๆแค่นั้นก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสวยร้อนๆไข่เจียวราดหน้าแล้วก็เหยาะศรีราชาใส่โอ้ย มีความสุขแล้วจ้ะ อืม ปกติข้อยบ่ค่อยกินเปรี้ยวดอกแต่ว่ามื้อนี้ข้อยใส่เปรี้ยวนำแหน่จักหน่อยหนึ่งแกงเสี้ยนมันต้องเป็นรสรสชาติแบบนั้นค่อยแซ่บพี่น้อง เปรี้ยวๆนัวๆหวานๆจักหน่อย อืม อืม ค่ะ <coughs> ข้าไม่นางหัวลี่กว่าคารวะ อืม แซ่บ แซ่บโพดแซ่บโพบงโง่อือ หมูม่วงเน่ากับพ้องกันไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกเป็นทุกไลค์ซับสไครต์ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า บายบาย